สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เลขซาตานเลขหกจริงหรือไม่ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดความเชื่อเกี่ยวกับเลขหกในความเชื่อของแต่ละชาติกันนะคะว่าแต่ละพื้นที่นั้นเชื่อกันว่าเลขหกดีหรือไม่ค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เลขหกหรือหกหกหก เชื่อกันว่าเป็นเลขอาถรรพ์เลขหนึ่งค่ะ หมายถึงการนอกลู่นอกรอย เป็นความวิตถาร ประหลาด ผิดเพี้ยน เป็นเลขซาตาน รวมทั้งเวลาออกเสียงแล้วไม่เป็นมงคล เพราะว่าเลขหกออกเสียงแล้วพ้องกับคำว่าเจ็บไข้ได้ป่วยในภาษาอังกฤษอีกด้วยนะคะ ส่วนชาวจีนนั้นเลขหกกลับถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของความราบรื่น หนุ่มสาวคู่ไหนที่จะแต่งงานจึงมักเลือกวันที่มีเลขหกเป็นวันมงคล เช่นวันที่หก หรือไม่ก็เป็นวันที่สิบหก รวมทั้งวันที่ยี่สิบหกด้วยค่ะ เพื่อเป็นเคล็ดให้กับชีวิตคู่ราบรื่นสมหวังนั่นเองนะคะ จึงทำให้เห็นว่าเบอร์โทรศัพท์บ้าน เบอร์โทรศัพท์มือถือ หรือทะเบียนรถที่มีหมายเลขหก แปด และเก้า จะเป็นที่นิยมของชาวจีนเป็นอย่างมากเลยค่ะ ส่วนเลขหกตามความเชื่อของคนไทยนะคะ ถือว่าเป็นเลขไม่เป็นมงคลค่ะ เนื่องจากเวลาออกเสียงแล้ว เสียงไม่เป็นมงคล หมายถึงว่าหกก็คือตก ทำหล่น ทำอะไรก็ไม่ขึ้น ล้มไม่เป็นท่านั่นเองนะคะ สำหรับเลขหกตามความเชื่อของฝรั่ง ถือว่าเป็นเลขไม่เป็นมงคลเช่นเดียวกันค่ะ ชาวฝรั่งถือว่าเลขหกเป็นเลขที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเลขหกหรือว่าเลขหกหกหก เพราะว่าเชื่อว่าเป็นเลขอาถรรพ์นะคะ จะทำให้เกิดการนอกลู่นอกรอย เกิดความวิตถาร ความประหลาดผิดเพี้ยน เป็นเลขแห่งซาตาน รวมทั้งเวลาออกเสียงแล้วยิ่งไม่เป็นมงคลค่ะ เพราะว่าเลขหกเมื่อออกเสียงแล้วจะไปพ้องกับคำว่า sick ที่หมายถึงเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะคะ สรุปได้ว่าสำหรับคนจีนถือว่าเลขหกเป็นเลขมงคลอย่างมาก แต่สำหรับคนไทยและฝรั่งแล้วไม่ชอบเลขหกถือว่าเป็นเลขอาถรรพ์ทำให้เกิดปัญหาตกตกหล่นหล่นล้มไม่เป็นท่านั่นเองค่ะ ทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ